สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cocktail Pro Tips อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะเชื่อว่าปัจจุบันนี้นะครับหลาย ๆ ท่านสำหรับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กเนี่ยนะครับณปัจจุบันก็จะมีการนำเทคโนโลยีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์รวมถึงโปรแกรมใหม่ ๆ เข้ามาใช้งานอยู่เสมอใช่ไหมครับโดยเฉพาะกับตัวโปรแกรม Cocktail Pro ของเรานะครับซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับผู้ประกอบการในขนาดของไซส์ SME ขึ้นไปนั่นเองนะครับโดยเฉพาะวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาดูกับอีกหนึ่งธุรกิจนะครับสำหรับคนที่ทำงานคนเดียวนะครับดูแลทั้งร้านในการที่จะต้องดูแลทั้งการขายสินค้าและในการใช้โปรแกรมเนี่ยทำยังไงนะครับว่าที่จะนำตัว Cocktail Pro เนี่ยออกมาใช้งานนะครับบนเครื่องมืออื่นที่ทำงานได้สะดวกเพิ่มมากขึ้น นอกจากที่จะอยู่แต่ในโทรศัพท์มือถือ และต้องคอยกดอยู่แต่ใน Rich Menu นะครับวันนี้เรามาอยู่ในส่วนของทางร้านนี่ครับ
Sweet Soft Cake นะครับ เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ขายเค้กที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งสาขาที่เราพามาดูตัวอย่างในวันนี้ก็คือ สาขารังสิตคลอง 3 นะครับ เจ้าของสาขาเป็นคุณแม่บ้านที่ต้องการมีรายได้เสริมพร้อมกับเลี้ยงลูกอยู่บ้านไปด้วย ใช้พื้นที่หน้าบ้านของตัวเองที่เป็นทาวน์โฮม เปิดเป็นหน้าร้านขายทั้งลูกค้าที่ Walk in เข้ามาซื้อและแบบ Delivery และตอนนี้ล่าสุดก็คือเพิ่งได้รับรางวัลจาก Grab Food นะครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าลักษณะการที่เขาจะนำตัว Cocktail Pro ออกมาติดตั้งบนเครื่องมืออื่น เพื่อสะดวกในการทำงานนะฮะง่ายมากขึ้นเนี่ยทำอย่างมาติดตามดูกันครับ
การตั้งค่าวันนี้จะมาแนะนำการตั้งค่าใน iPad นะครับ โดยเริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 คือการเข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับ จะเป็นตัว Chrome หรือ Safari ก็ได้ หลังจากนั้นไปตรงที่ช่อง URL นะครับ ให้พิมพ์คำว่า support.gmail.com นะครับ ตามในคลิปเลย หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าจออีเมลเข้ามา ให้หาคำว่า Gmail เพื่อเราจะสร้าง Gmail ใหม่ขึ้นมาเป็นอีก Account หนึ่ง เลือกคำว่าสร้างบัญชี Gmail นะครับ กดสร้างบัญชี หลังจากนั้นระบบจะให้เราตั้งชื่ออีเมล แนะนำเพื่อสะดวกในการใช้งานก็สามารถตั้งให้เป็นชื่อร้านของเราก็ได้ อย่างในคลิปเนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อเป็น Pooh Baker ก็คือชื่อร้านเขานะครับ ส่วนในนามสกุลของอีเมลเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ มาถึงหน้าจอนี้จะให้ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ โดยที่ปีเนี่ยให้ระบุเป็นปีคศหรือคริสตศักราชแล้วก็ระบุเพศ ก็จะใช้เป็นวันเกิดของเราเอง หรือวันที่เปิดร้านก็ได้ หลังจากนั้นกดถัดไปก็จะมาถึงขั้นตอนการเลือกชื่ออีเมล ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ที่เราสามารถจำได้ง่ายๆ ว่าจะใช้ชื่ออีเมลไหน เมื่อเลือกได้แล้วก็กดคำว่าถัดไป หลังจากนั้นจะให้เราระบุเป็น password รหัสผ่าน ก็สามารถตั้งได้ตามที่ต้องการได้เลย เมื่อเสร็จแล้วกดถัดไปจะให้กรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อที่ทางระบบของ Google เนี่ยจะส่งรหัสนะครับ เข้ามาทาง SMS เพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนสร้างอีเมลนี้จริงๆ ใส่เบอร์โทรกดถัดไป เมื่อ SMS ส่งรหัสมาแล้วก็ ให้เราใส่รหัสนะครับลงไปในระบบเพื่อยืนยันสิทธิ์ กดในส่วนของตัวถัดไปเพื่อที่จะยืนยันการเปิดการใช้งาน Account นี้นะครับ กดตกลงนะครับ กดถัดไปแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขเป็นการเสร็จการสร้าง Account เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนที่ 2 เราจะกลับมาที่โปรแกรม Cocktail Pro ของเราในตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ มาถึงแล้วไปตรง Hamburger Menu หลังจากนั้นเลือกไปที่หัวข้อบริหารจัดการแอดมินนะครับ เพื่อที่เราจะนำตัวลิงก์ออกมาใช้งาน ก็สามารถเลือกแอดมินแต่ละประเภทได้เลย ซึ่งในนี้เราจะเลือกแต่งตั้งเนี่ยที่จะไปใช้ในอุปกรณ์ข้างนอกเนี่ยเป็นแอดมินประเภทบุคลากรดำเนินงานนะครับ เพราะว่าถ้าหากมีใครมากด ใช้งานเข้าสู่โปรแกรมจากเครื่องนี้เนี่ยจะได้ไม่ไปกระทบกับข้อมูลบางอย่างที่เป็นเชิงลึกในตัวของเรามากเกินไปนะครับ ก็จะใช้ได้แค่ฟีเจอร์เบื้องต้นได้เท่านั้นนะครับ กดออกลิงก์แล้วก็กดคัดลอกออกมาได้เลย เมื่อได้ลิงก์แล้วเราก็จะทำการส่งนะครับลิงก์ที่เราคัดลอกตรงนี้เข้าไปในอีเมลที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ เราก็สามารถเขียนเมลแล้วก็ส่งลิงก์นี้เข้าไปในอีเมลเมื่อกี้ได้เลย ตามคลิปได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ กลับมาที่ตัวเครื่อง iPad ของเราให้ล็อกอินเข้าไปในอีเมลใหม่ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ก็คือ อย่างในคลิปก็จะเข้าสู่ในส่วนของ Pool Baker นะครับ ล็อกอินเข้ามาแล้วเราก็จะเข้าไปที่กล่อง ข้อความของอีเมลนะครับ เปิดเข้าไปกดลิงก์ที่เราเพิ่งส่งให้ตัวเองเมื่อกี้ ทีนี้เราก็จะเข้าสู่หน้าจอแล้วก็ขั้นตอนนะครับ การลงทะเบียน อีกเครื่องหนึ่งก็สามารถกรอกข้อมูลการลงทะเบียนเพื่อที่จะยืนยันการเป็นแอดมินของเครื่องนี้อีกครั้งหนึ่งก็สามารถใส่ข้อมูลลงไปได้เลยปกตินะครับ พอมาถึงหน้าจอที่ปรากฏว่าจะให้เราเนี่ยนะครับผูกบัญชีรวมหรือว่าดำเนินการตามบัญชีใหม่เนี่ยแนะนำนะครับให้กดตรงคำว่ายืนยันการสมัครใหม่เพื่อที่เราจะได้ Account ใหม่อีก Account หนึ่งเพื่อใช้งานบนเครื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะเป็นการปลอดภัยในการใช้งานมากกว่านะครับ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อล็อกอินเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปสู่ตัว Hamburger Menu อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดเข้าไปหาคำว่าชวนเพื่อนติดตาม กดคัดลอกลิงก์เพื่อที่เราจะนำลิงก์ของตัวโปรแกรม Cocktail Pro ทางเข้าตรงนี้เนี่ยออกมาใช้ในการตั้งค่า มาเป็นในส่วนของตัวอาจจะเป็น shortcut หรือตั้งค่าบนหน้าจอเครื่องของ iPad เนี้ยเพื่อใช้งานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องคอยล็อกอินบ่อยๆ กดคัดลอกออกมาแล้วก็เข้าสู่โปรแกรมเบราว์เซอร์ของ Safari ถ้าเป็น iPad ต้องไปตรง Safari นะครับ แล้วก็วางลิงก์นี้ลงตรงช่อง URL ได้เลย เมื่อ วางลิงก์ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัว โปรแกรม Cocktail Pro จะมาอยู่บน ของ Safari แล้วเรียบร้อยหน้าจอนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้กดทำการแชร์หน้าจอนี้ออกมา แล้วเลื่อนหาหัวข้อที่เขียนว่า เพิ่มไปยังหน้าจอ Home นะครับ หรือว่าถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็คือ add to home screen นั่นเองนะครับ เลือกหัวข้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะถามว่าเราอะจะตั้งชื่อไอคอน shortcut ตัวนี้ใหม่ไหม ถ้าเราไม่ตั้งก็สามารถใช้ชื่อของตัว Cocktail Pro ได้เลยนะครับ กดยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ไอคอนนี้ออกมาใช้งานข้างนอกได้เลย โดยที่เราสามารถเข้าสู่ตัวโปรแกรมนี้เข้าทางนี้ได้เลยสะดวกกว่าด้วย เร็วกว่าด้วยนะครับ เมื่อสร้างทุกอย่างเสร็จแล้วสำหรับการใช้งานก็ง่ายๆ เพราะว่าจะอยู่บนหน้าจอของ iPad แล้วนะครับ เราก็แค่เปิดหน้าจอขึ้นมาแล้วกดไปตรงตัวไอคอน shortcut ก็สามารถใช้งานตัวโปรแกรมเข้าสู่ฟังก์ชันสำหรับการค้นหาสมาชิก แล้วก็ให้สิทธิพิเศษต่างๆ ได้เลยทันที จะสะดวกกว่ามากเลยใช่ไหมครับ
ครับผมง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมครับสำหรับการนำตัวโปรแกรม Cocktail Pro ออกมาตั้งค่านะครับโดยเฉพาะใน iPad นะครับนะฮะ ใช้งานไม่ยากเลยและที่สำคัญนะครับสะดวกรวดเร็วใช้งานง่าย แต่สำหรับอุปกรณ์อื่นอย่างเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์ PC นะครับโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตอื่นๆ ก็สามารถตั้งค่านำออกมาใช้งานข้างนอกแบบนี้ได้เหมือนกันสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากได้รับคำแนะนำจากเราในการที่จะสอนนะครับให้เอาออกมาตั้งค่าในอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็สามารถนะครับติดต่อเข้ามาที่บริษัทเราได้ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ในส่วนของใต้คลิปนะครับตรงคำอธิบายของคลิปเลย และสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากติดตามเราด้วยและคลิปหน้านะครับเราจะมีเทคนิคดีๆอะไรมาให้ท่านได้อีกนะครับรอติดตามชมกันนิดนึงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ